มีความยินดีครับที่ท่านสื่อมวลชน นอกจาก ว่ากฟผ.เราเนี่ย นอกจากมีโรงไฟฟ้าที่อยู่ตามที่ท่านเห็นในโรงไฟฟ้า มันทำงานยังไงเดี๋ยวจะมีท่าน ที่อยู่
ของภาคอีสานของเราที่ดูแลโรงไฟฟ้าพลังน้ำวังเฉียงเหนือจะตั้งอยู่ที่นี่ ตั้งอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วเนี่ยเวลา มาชมเราก็จะ
เขาเรียกว่าตะแกรงทางเดินอยู่ตรงกลางสามารถเดินได้นะครับแต่เราถ้าเกิดอันนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เราทำงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ให้กับบุคคลภายนอกขึ้นไปด้านบนนะครับ ถามว่ามันลอยอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยเราจะมีไฟรั่วได้ไหมนะครับต้องเรียนว่าอันนี้นะครับถ้าหากว่าเกิดกรณีมีไฟรั่วไหลนะครับเราจะมีการป้องกันระบบตัดวงจรนะครับของการทำงานของอุปกรณ์เนี่ยก็จะทำงานถ้าเกิดมีการรั่วไหลของไฟฟ้านะครับ ทำมุมประมาณ10องศากับพื้นน้ำนะครับแล้วลอยอยู่บนทุ่นลอยน้ำนะครับยึดติดนะครับยึดติดกับทุ่นที่ลอยน้ำอยู่นะครับด้านล่างนะครับจะมีสลิงเนี่ยยึดติดอยู่กับแท่งปูนขนาดใหญ่อยู่ใต้น้ำนะครับน้ำหนักของแท่งปูนเนี่ยก็มีประมาณ5ตันนะครับเพื่อที่จะไม่รักษาให้ตัวของตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยอยู่กับที่นะครับไม่ลอยไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีสลิงนะครับยึดจากด้านบนเนี่ยไปยึดกับแท่งปูนขนาด5ตันด้านล่างนะครับขนาด5ตันด้านล่างนะครับตัวแนวสีส้มนะครับที่เห็นอยู่นะฮะอันนี้เป็นทุ่นระวังป้องกันนะครับหรือว่า เป็นแนวเขตนะครับที่จะบอกให้กับชาวประมงหรือยานพาหนะทางน้ำที่วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ทราบว่าตรงนี้นะครับเป็นแนวเขตของโครงการโซลาร์เซลล์นะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบทุ่นลอยน้ำของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับก็จะมีทุ่นลอยน้ำสีส้มเนี่ยโดยรอบพื้นที่โครงการนะครับทางชาวแพหรือว่าทางยานพาหนะทางน้ำเนี่ยจะได้มีความระมัดระวังนะครับแล้วก็ไม่ขับเข้าไปด้านในนะครับก็จะสามารถนะครับวิ่งอยู่บริเวณโดยรอบของโครงการได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับวันนี้เราก็ได้พาสื่อมวลชนของจังหวัดสมุทรปราการครับมาดูงานเชิงประจักษ์ ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็น โครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ที่มีขนาดกำลังผลิต 24 เมกะวัตต์ ซึ่งเพิ่ง COD ไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับก็จะเป็นการ ต่อยอดการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่มีมาเป็นเวลาเกือบ 60 ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้ เราสามารถใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่เรามีทั้งปีของประเทศไทยและพื้นที่ พื้นน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ที่ จะไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่ก็มาใช้ประโยชน์ ให้เป็นพลังงานสะอาดที่เป็นเทรนด์ของ โลกที่เราจะลดการใช้พลังงานฟอสซิลนะฮะนี่ก็เป็น แหล่งพลังงานหนึ่งของการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยก็จะพาสื่อมวลชนมาดูงานให้เห็นจริงว่าของจริงเป็นอย่างไรนะครับแล้ว การทำงานเป็นอย่างไรมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือไม่ ก็จะได้เห็นกันว่าเราพยายาม อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะพัฒนาพลังงานสะอาดให้กับประเทศชาติต่อไปนะครับ หวังว่าการมาดูงานครั้งนี้คงจะทำให้ เห็นประจักษ์ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเราเนี่ย ไม่อยู่นิ่งเฉยในการที่จะพัฒนาพลังงานไฟฟ้าให้กับประเทศชาติครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานใดๆโดยต่อไปเนี่ยเราจะพยายามเน้นย้ำในเรื่องพลังงานสะอาดเป็นสำคัญนะครับ ก็ หวังว่าการมาครั้งนี้ของท่านสื่อมวลชนก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ขอฝาก ประชาสัมพันธ์ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ